Belle กินข้าวแล้วนะวันนี้คนสุดท้ายนะพี่ๆก็กินไปหมดแล้วนะ เหลือน้องเล็กกินท้ายสุดนะครับมา มา ไม่มีหรอกเพราะว่าน้อง Belle เขากินเยอะไง คือถ้าให้ถ้าให้เขากิน คนกลางหรือคนแรก แล้วถ้าเรา ให้ให้อาดินกินสุดท้ายอ่ะแล้วถ้าอาดินเขากินเหลือเงี้ย แล้วพอไปให้ ให้ Belle กินอีก เขาก็จะไม่กินแล้วอะไรเงี้ยนะ เพราะอาดินไว้ใจยากไงบางทีมันกินน้อยอะไรเงี้ย แต่ แต่ Belle จัสมินกินเยอะไงคือป้อนยังไงก็กินหมด ครับกินตลอดไม่มีเกี่ยงแต่อาดินบางทีมัน มันมันอ้วนเกินนะมันกินไม่เยอะหรอก แต่ถึงไม่เยอะไม่เยอะนี่ก็คือถือว่าสิบตัวนะ นะครับ โอเค เนี่ยแล้วก็คลุกวิตามินกับแคลเซียมนะครับเพราะว่าสดิ้งนะครับสารอาหารมันมันมีแค่โปรตีนไงแต่พวกแคลเซียมวิตามินอะไรเงี้ยมันมันไม่ครบนะถ้าให้แค่สดิ้งอย่างเดียวไม่เติมวิตามินไม่เติมแคลเซียมนะน้องก็จะป่วยได้นะครับ จะไม่สบายเป็นโรคกระดูกพรุนกระดูกเปราะอะไรเงี้ยแล้วก็เติบโตช้านะเพราะว่าการการโตเนี่ยมันต้องอาศัยแคลเซียมนะแคลเซียมด้วยนะครับ บางทีโตมาแบบกระดูกผิดรูปหรืออะไรเงี้ยนะถ้าขาดแคลเซียมนะ งั้นห้ามขาดนะต้องคลุกนะครับต้องคลุก เมื่อก่อนผมมีปัญหาเหมือนกันคือพอคลุกแล้วเขาไม่กินไงเหมือนกับมันไปกลบกลิ่นไอ้กลิ่นกลิ่น แคลเซียมอ่ะ มันไปกลบกลิ่นสดิ้งเนี่ยทำให้แบบเขาไม่ได้กลิ่นสดิ้ง กลิ่นอาหารอ่ะมันมันก็ไม่กลิ่นยาอะไรไปเคลือบอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยกินอะไรเงี้ยแต่พอหลังๆมาให้เขาอดแล้วก็ฝึกนะเขาก็กินได้นะครับ เหมือนจัสมินเมื่อก่อนนี่ไม่กินเลยนะ ไม่กินเลยคือ ถ้าถ้าใส่ผงแคลเซียมวิตามินอ่ะเขาจะไม่กินเลยนะ นะครับ วันนี้ น้อง Belle กินเยอะเลยนะ <laughs> งำงำจะได้โตไวๆนะนี่คือน้องเล็กสุดในบ้านนะอายุประมาณ เดี๋ยวดูเนี่ย อเมลนะครับ เกิด เกิดเดือนแปดนะเดือนแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้า เอ้ยไม่ใช่นับเกิน ไม่เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองหนึ่งสองสาม เดือนนี้ก็เจ็ดเดือนนี้ถ้าวันที่ยี่สิบก็เจ็ดเดือนนะครับ วันที่ยี่สิบเดือนมีนานี้ก็จะอายุเจ็ดเดือนนะ ยังไม่ถึงขวบเจ็ดเดือนนี่ทำไมตัวเล็กจังนะดูดิ อีทำไมเขานิ่งๆอิ่มแล้วเหรอ อย่าเพิ่งอิ่มอ้าวไม่อิ่มไม่อิ่มอ้าวทำไม มีโยกหลอกโยกหลอกเลยตกเลย มีเอียงคอเอียงคอ เราต้องทำแบบให้มันเหมือนเหมือนเคลื่อนไหวนะ บางทีจังหวะเขาฉกเขาไม่ค่อยแม่นไง เออแม่นไหมโอเค คือเหมือนกับเป็นมือใหม่อ่ะเป็นเด็กอะไรเงี้ยจังหวะฉกเขาจะไม่ค่อยแม่นไม่เหมือนกับพวกนี้นะ เมื่อกี้ที่ดูอ่ะ จัสมินอาลาดินเนี่ยจังหวะฉกเขาจะแม่นไง ฉกทีเดียวติดเลยแต่นี่คือเขายังเป็นเด็กอยู่เขายังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ บางทีฉกพลาดเฮ้ยไปจิ้มตาหนวดหนวดไปจิ้มตาโทษทีจ้ะน้อง Belle เอาใหม่ต้องระวัง อ่าเอียงทางนี้ให้เอียงทางนี้ให้อ่า มีมียกหลอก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  ไม่ดูเอียงคอตาม เออ <laughs> มีเอียงคอตามด้วย อืมเหลืออีกสี่ห้าตัวสี่ตัว ตัวตัวเล็กๆก็ถ้าถ้าไม่กินก็คือไม่เป็นไรนะเพราะว่าไอ้ที่เหลือนี่คือแบบเหลือแบบเศษๆแล้วนะ เดี๋ยวลองป้อนสองตัวนี้ดิจะกินกินได้ไหมสองตัวนี้ กินไงเนี่ย อ่ะลองดูดิจะกินยังไงสองตัว เริ่มนิ่งๆแล้ว น่าจะน่าจะได้แค่ตัวเดียวนะเพราะว่ามัน มันอยู่คนละทิศคนละทางกันเลย มันอ้าคุยคนละทางเลย เออ <laughs> กินแต่ว่าเริ่มงับแบบช้าๆแบบแบบไปเอื่อยแล้ว อุ้ยไม่เป็นไร ถ้าไม่กินก็ถ้าพอแล้วก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเหลือตัวเล็กๆเศษๆแล้ว แต่ไม่เป็นไรลองป้อนดูก่อนเผื่อเขากินนะ ลองป้อนดูก่อนเผื่อเขากิน เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันก็ มันก็เริ่มเริ่มจะเข้าหน้าร้อนแล้วไงนะครับการย่อยของเขาก็จะ ดีขึ้นกว่าหน้าหนาวนะ ช่วงมีนาไอ้ช่วงมกรากุมภาที่หนาวๆอ่ะ ช่วงนั้นก็ กินไม่ค่อยเยอะคือกินให้กินห่างเลยผมให้กินอาทิตย์ละครั้งไงเพราะกลัวเขากลัวมันไม่ย่อยไง นะครับถ้าไม่ย่อยแล้วเผื่อเขาอ้วกเออขึ้นมานี่ลำบาก แล้วเขาอืดอาจจะ ลำลำอาจจะไม่สบายหนักอะไรเงี้ยนะ ตรงนี้ก็ท้องนี่ก็ป่องแล้วนะ วี วี วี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  ไหวไหมไม่ไหวก็ไม่เป็นไร พอพอใจละ วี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  เอาวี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 พอไหม อีกตัวหนึ่ง จริงๆเหลือสองตัว เศษโอ้ยเริ่มเลยแล้วเออ <laughs> มันก็ทำท่าเลยเลยอ่ะแล้ว กินปะ กินไหม กินฉันไหม ถ้าเขายังมองอยู่ก็มีโอกาสนะที่กิน ถ้าไม่กินคือเขาจะเมินหน้าหนีเดินหนีไปเลยนะอ่ะแบบเนี้ยเริ่มเริ่มจะสอบแววว่าไม่กินแล้ว อ้าวกินครับ โอเคตัวสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วอ่ะ สุดท้าย สุดท้ายแล้ว <laughs> อันนี้คือเรียกว่าหมด ถ้ากินแต่คำนี้คือหมดเกลี้ยงของจริงนะ เฮ้ย เริ่ม เริ่มหนีแล้วไม่เอาแล้วกลัวแล้ว แบบไม่ไหวแล้วนายแล้วเบื่อ หันหน้าหนีแล้วเหมือนเด็กแล้วไม่เอาอะ แบบป้อนข้าวเด็กแล้วเด็กเบื่อหน้าหนีเนี่ย ผมว่ากินว่ะ กินป่ะ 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 มาลุ้นครับท่านผู้ชมกินหรือเปล่า กินกดหนึ่ง ไม่กินกดสองนะครับ ไม่มีอะไรจะให้หรอกแค่ทายเล่นๆ เฮ้ย ไม่กินหรอวะ
อารมณ์ดีกันว่าอยู่ในนั้นเท่าไหร่
เริ่มเชียร์ชัยแล้ว กินกดหนึ่งไม่กินกดสอง เฮ้ยกินโหแต่ว่าเอื่อยเต็มที นี่ครับผู้ชมหมดเกลี้ยงเลยครับโห ตุ๊กแกบ้านผมกินเก่งจริงๆนะครับ ไม่เสียแรงเลยที่เลี้ยงมานะครับ กินเก่งมาก โอเคพอละ